ตอนนี้ก็ท่านผอ.กองสาธารณสุขกับท่านผอ.รพสตก็ได้อธิบายกับเจ้าพนักงาน พนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลท่าพลที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินการทำความสะอาด ตลาดสด ไทยพัฒนาท่าพลของเรา ตอนนี้ก็ทีมเจ้าหน้าที่ก็ เข้าใจกันแล้วนะครับเกี่ยวกับการ ที่จะดำเนินการ ฉีดพ่นควบคุมป้องกัน โรคโควิด สิบเก้า ในการล้างตลาดสด ไทยพัฒนาท่าพลของเรา ตอนนี้ก็เริ่มลงมือดำเนินการกันแล้วครับ ตอนนี้ท่านผอ.กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลท่าพลกับท่านผอ.รพสตก็ได้มาดำเนินการ ฉีดพ่นนะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาท่าพล นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมความพร้อมกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับผู้นำชุมชนก็มาร่วมดำเนินการนะครับเพื่อควบคุมนะฮะ เพื่อควบคุมป้องกันโรค โควิด สิบเก้า ไม่ให้แพร่กระจายเชื้อนะครับ เทศบาลตำบลท่าพลของเรา
ไปข้างในก่อน ไปไปข้างในก่อน
วันนี้พนักงานเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้มาดำเนินการพ่น ภายในร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ พนักงานควบคุมโรค ติดต่อรพสตท่าพลพร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ได้มาดำเนินการ
ไม่เป็นไรค่ะเข้าไปฉีดข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวให้เขาถอยออกมา
พ่นควบคุมโรคที่ ร้าน พ่นเลยครับ